และนี่ก็คือการดูดน้ำมะพร้าวอยากลองชิมว่ามันอร่อยสักแค่ไหนจากวิธีการปอกของชิมเลยมันเปรี้ยวยังครับนี่อ <c oughs> <ผ>มเปรี้ยวสาบอาทิตย์แล้วเนี่ยคนกต้อง <c oughs> ต้องเดือน <c oughs> <c oughs> โหไม่แช่แล้วเนี่ยสดๆเลย พูดง่ายๆคือมะพร้าวเน่าใช่ไหมผุเป็นเน่าหลายวันนึงเนี่ยปลอกไปงั้นนะให้ปลอกเล่นเล่นเปงั้นนะให้ผมกินมัาปไม่ให้เหรอเฮ้รับป่ะเคยมกินต่อไม่เอาแล้วผมอิ่มนะเอาเลยอ่ะครั้งก่อนที่ได้ค้างกันไว้ท่านกูรูได้ปลอกน้ำมะพร้าวให้เราแล้วครั้งนี้มันต้องมีเนื้อด้วยผมอยากกินเนื้อมะพร้าวมากสุดๆงั้นให้ท่านกูรูปลอกสาธิตการปลอกเลยครับ นี่เป็นวิธีการปอกกระเพาะเอาเนื้อออกมากินไม่ละลบเลยครับเดี๋ยวครับอยากเข้าหน้าผมเข้านันเองผมเป็นครูโอเคผมเข้าใจจะออกไหมครับจะออกจะออกไหมเนี่ยจะออกไหมครับเนี่ยออก ่อจะออกแล้วครับจะออกแล้วครับอีกนิดเดียวครับสวยไหมครับสวยไหมครับใกล้แล้วครับจะเป็นชิ้นเป็นอันแล้วมันยังไม่ออกครับต้องดูแถบนี้ครับใจเย็นๆยครับ มันจะได้กลิ่นแล้วครับแล้วผมก็ต้องเข็ดนังใจเย็นๆครับแล้วมันก็ยังไม่ออกครับนี่ล่ะนี่มันนิบห้าบาทผม2ิบห้าบาทเลือดไหลครับยังครับยังยังอยู่ยังอยู่เจ็บมากโอ้ทำไม่ไหวแล้ว นี่นะครับวิธีการขอสำเร็จครับท่านแสเพครับห็นท่านท่านจะกล้ากินครับเอาแบบนี้ปลาหัวหมาหมายังไม่เอาเลยเอาเดี๋ยวเมื่อท่านกูรูผมได้ปอกให้ผมสักขนาดนี้ไม่คิมกู้จะว่าไงนะครับเดี๋ยวผมจะลองกินให้ดูนะรเสียงตานิดนึงผมยอม เป็นยังไงมั้งมีเปลือกด้วยสี่ปันแล้วครับอร่อยลองกินไหมครับแบบนี้อร่อยไม่เป็นไรครับถ้าปอกแบบคนอื่นก็มันป้องกติการปอกของผมกูรูของผมเป็นของผมคนเดียวเป็นศิลปะมันเป็นศิลปะโอ้โหเคี้ยก็อร่อยครับครับต่อไปก็ ผมจะเอาอันนี้ไปส่งออกนอกติดตามชมตอนต่อไปได้เลยครับว่าวันนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ยจะถึงแล้วนะของอะ่ะเอามาให้ครบนะขอชัวๆอย่าเบี้ยวอย่าขาดเดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยวเจอกันแน่เออเราถึงแล้วเช่นนี้แหละเดินครับเบียไหนไหนไหนรูครับเบีย ดูของไห้ไอะไรครับเฮ้ยตรับตเ้ยร <c oughs> เ,เียักเบยเฮ้ย <c oughs> เอาเผาล <c oughs> เลยรเียเขาโดอยู่เดินดูเร็วเดินมาเอามาเอาดู <c oughs> ของให้ดิ ดังดังดังไม่ชัวขอดังดังดังเหรอเดี๋ยวเสียมาตามมาบ่ายครับป้านี่สิบบาทเอาไปแค่นี้เหละครับแค่นี้ครับโอ้โหขอบครับเดีรับเสียขอคอยทีไม่ชัวเอาหรอต้อแน่นนะไวลูกใช่ไหมครับลูกนึงอ่ได้เลย โอ้โหได้ยินเสียงน้ำ้วยทองแท้ครับเสี่ยขอรูกโอ้โหได้มงนหัวเลยเห็นไหมครับทองแท้ครับมีน้ำอยู่ข้างในด้วยครับขอลองโอ้ได้ได้เงนอยู่งานมงนอยู่งานโอเคโอเคโอเคพบกับพวกเราในเว็บเพจ facebook.com/sulet มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวหอมไม่แพ้คาเดล i'm yeah. going